ก็สวัสดีครับ วันนี้หนุ่มธีก็จะพามาดูบรรยากาศท้องไร่ท้องนาของหนุ่มธีนะครับผม เอ่อที่ตำบลชลกาอำเภอบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชสีมานะครับผมเอ่อหมู่บ้านคำเวียนนะครับ ครับก็จะ นี่เป็นนาของหนุ่มธีนะครับผม ตรงคะนาคนเฒ่าก็จะปลูกยูคานะครับผมผู้ที่ปลูกไปแล้วก็ ใหญ่พอสมควรแล้วครับผมอันนี้ปลูกปลูกนานแล้วครับ ส่วนนี้เพิ่ง มาปลูกใหม่นะครับ เพราะว่านาฝั่งนี้ เออ ทางคนเฒ่าเพิ่งซื้อ หน้านะครับ ผมซื้อต่อหน้าครับ ซื้อต่อหน้าประมาณสี่สี่ไร่ครับผมเนี่ย ครับผมบรรยากาศเขาพอทีวันนี้หนุ่มธีมา ฉีดยาเข่าให้คนเฒ่านะครับ พามาดูชมบรรยากาศบ้านนอกบ้านเองสวยๆครับ ใครอยู่กรุงเทพกรุงไทยหรือจังหวัดอื่นที่ทำงานอยู่ครับก็ดูบรรยากาศครับ พอจะหายคิดถึงบ้านเลยไหมครับ อันนี้ก็เปิดน้ำ เปิดน้ำไหลครับเพราะว่าน้ำจากข้างบนด้านบนนะครับมันตกลงมาครับ ผม กระท่อมฝั่งนู้นก็ ไม่ใช่กระท่อมนะครับเพิงตรงนั้นคนเฒ่า เผาถ่านครับ เพราะว่า ตัดต้นพึกออกคนเฒ่าเผาถ่าน ครับผมเนี่ยก็อีกไม่นานก็ได้เราคันเวทโตเบ็ดครับ ก็ใครทำงานอยู่กรุงเทพก็คิดถึงบ้านคิดถึงอะไรก็เข้ามาดูคลิปหนุ่มธีนะครับผม บรรยากาศสวยๆนะครับ ท้องไร่ท้องนาบ้านเองครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับใครที่เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มธีด้วยนะครับสวัสดีครับ